ช่วงนี้หน้าฝนค่ะ ยุงหลาย เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนะคะก็ประสบปัญหาในการต้องก่อไฟให้วัวเนาะ มันก็จะเป็น อ่า การใช้พื้นที่หลายนะคะในการก่อไฟ มื้อนี้จะพามาเฮ็ดวิธีง่ายง่ายค่ะ ประหยัดพื้นที่ตามรูปเลยค่ะ นำไหนะคะมาปาดตรงหัวเนาะ แล้วก็มาปาดตรง อ่า ท้ายนะคะ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามรูปเลยค่ะ แล้วก็ยัดใส่ข้างในด้วยฟางแห้งนะคะ แล้วก็ขี้วัวแห้งค่ะ แล้วก็จะมีกระบอกไม้ไผ่นะคะ เป็นตัวที่เป็นปล่องให้ควันมันออกนะคะ ที่เลือกใช้ก็คือมันทนดีนะคะ แล้วก็ประหยัดค่ะ เราจะนำไฟนะคะมาจุดตรงปล่องข้างล่างที่เรากำหนดไว้ค่ะ ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ ถ้าจุดติดแล้วเรียบร้อยนะคะ ควันมันจะออกตรงปล่องกระบอกไม้ไผ่ที่เรากำหนดไว้ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็นำขี้วัวแห้งค่ะ หรือว่าดินนะคะ มาโปกไว้อีกเทื่อหนึ่งนะคะ ให้มันเป็นตามรูปเลยค่ะ ถ้ามันติดแล้วเรียบร้อยค่ะ ควันก็จะออกตามปล่องเลยทันทีค่ะ เกษตรกรเอาไปใช้ได้นะคะ